พี่ บอกหน่อย
ขอโทษหรือเปล่าคะหนังสือเรื่องขอโทษหรือเปล่า
ใช่เหรอมีช่องมีไปหมด
ค่ะ
มีทางนี้เลย มีทางนี้ใช่ทางนี้อะไร ครับ มีทางนี้ มีทางนี้กับเพชร
อ๋อเหรอคะ
มีทางนี้ด้วยนะ
ค่ะค่ะค่ะมีทอมมี่ด้วย
มีทางนี้
มีก้อนเมฆด้วยเหรอคะ
ไม่มันคือทางนี้
อ๋อค่ะ
หาก็ดูได้
ขอโทษเหรอคะ
เรื่องไก่ จ้าเนย
ค่ะ
เรื่องไก่แย่งลูกไป
เดี๋ยวหนูอ่านนิทานหน่อย
แห้ง ไม่ไหวไหว
โอ้ยจบแล้วเหรอคะเหลืออีกกี่เล่มลูก จะนอนหรือยังคะ
จบ